ก่อนมาใช้ LINE นะคะก็สื่อสารกับลูกค้าได้ยากลำบากมากเลยค่ะเพราะเราไม่สามารถเก็บข้อมูลหรือจัดการสต็อกสินค้าไม่รู้เลยว่าลูกค้าอะซื้ออะไรไปบ้างสวัสดีค่ะแพรวเป็น brand manager ของ The Land of Vava ค่ะแบรนด์ The Land of Vava นะคะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าและของใช้เด็กนะคะที่มีคาแรกเตอร์หลักเป็นพี่หมีวาวาค่ะ ก็ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ LINE OA นะคะก็ทำให้แบรนด์จัดการกับสต็อกสินค้าได้ดีขึ้นน่ะค่ะการสื่อสารกับลูกค้าโดยการ broadcast ก็ทำให้ลูกค้าสามารถติดตามเราได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นค่ะทริกในการ broadcast นะคะทางเราก็จะแนบรูปอะค่ะในคอลเลกชันใหม่ๆแล้วก็มีการใช้การ์ด message อะค่ะลูกค้าก็สามารถเลื่อนดูคอลเลกชันใหม่ๆได้เลยแล้วก็แปะลิงก์อะค่ะเข้าไปหน้าร้านที่ My Shop สั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะภายในคลิกเดียวช่วงเวลาในการ broadcast ของเรานะคะเราก็จะ broadcast ประมาณ 10 โมงค่ะเพราะเป็นเวลาที่คุณแม่อะค่ะส่งลูกไปโรงเรียนหรือก็ดูแลลูกเสร็จแล้วอะค่ะหลัง broadcast นะคะสินค้าก็หมดไวสุดที่1นาทีค่ะยอดขายก็เพิ่มขึ้น 70%ค่ะการติด Chat Tag อะค่ะทำให้เราแบ่งแยกประเภทของลูกค้าได้ค่ะอย่างเช่นเราจะมีลูกค้า VIP แล้วก็ลูกค้าทั่วไปค่ะเราก็จะ broadcast ให้กับลูกค้า member ก่อนล่วงหน้า1วันค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ถึง broadcast ลูกค้าทั่วไปแล้วก็นอกจากนั้นบางคนอาจจะเคลมสินค้าหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆอะค่ะสามารถเข้าไปดูว่ากลุ่มลูกค้าไหนที่ต้องการความช่วยเหลือจากแบรนด์น่ะค่ะก็ตั้งแต่แบรนด์น่ะค่ะเปลี่ยนมาใช้ LINE OA นะคะก็ทำให้รู้สึกว่าการทำงานของแบรนด์อะค่ะง่ายขึ้นเยอะเลยโดยเฉพาะการสื่อสารกับลูกค้าค่ะ